อ่ะมาลิเวอร์พูลกันนะครับ ก็เป็นเรื่องราวของซามูเอลเอโต้นะครับที่เขาก็ออกมาแนะนำโมฮัมเหม็ดซาลาห์
อ่า
นะครับให้สัมภาษณ์กับสื่อนั่นแหละแนะนำว่าให้ซาลาห์ย้ายไปบาร์เซโลนาเถอะ
ครับ
เพราะว่าที่นั่นเหมาะสมกับคุณนะเขาบอกว่ามาดริดเนี่ยอาจจะเป็นทีมที่ให้โอกาสกับตัวเขาได้ย้ายมายังจากแอฟริกามาที่สเปน
อืม
อืม
ใช่ไหมแต่เขาบอกว่าจริงๆแล้วเขารู้ดีว่าสไตล์ของบาร์ซ่าจริงๆเหมาะสม
อืม
กับซาลาห์มากกว่านะ
อ่า
อื ม
การไปที่นั่นดีกว่าหากจะย้ายไปสเปน
ครับ
นะครับต้องไปบาร์ซ่า ผมคิดว่าซาร่ามีทุกอย่างที่ เหมาะสมสำหรับการเป็นหนึ่งในนักเตะชั้นยอดของโลกเลยทีเดียว
โอ้โห
อืม
โอ้โหก็ เชื่อแน่นอนเลยว่าพอได้เห็นได้ยินแบบนี้แฟนลิเวอร์พูลต้องพูดคำนี้ว่าหุบปากไปเอโต้
<laughs>
คือเราก็เข้าใจนะคือแฟนลิเวอร์พูลมองว่าพูดอย่างเงี้ยเริ่มไม่เป็นสีแก่มงคลแล้ว
ยุ คือยุ
เออ
ไม่เป็นมงคลแล้วแต่เอาจริงๆเราต้องมองอย่างนี้ว่าอยู่ดีเอโต้เขาคงไม่เดินไปถาม
ถูกครับ
นักข่าวมานี่เดี๋ยวผมจะบอกอะไรคงไม่ใช่อย่างนั้น
เออนักข่าวคงไปยิงคำถามอ่ะ
ช่วงนี้ช่วงอะไรแอฟริกา
คือ
Cup
อ่
อ่า
of Nations
า
เขาต้องไปสัมภาษณ์พวกตำนานแอฟริกาอยู่แล้ว
ใช่พวกจากทวีปนั้น
เออใช่
ผมว่ามีหลายเรื่องที่เขาให้สัมภาษณ์แต่เรื่องนี้มันขายได้ไง
เออเขาก็หยิบยกมาเป็นประเด็น
จริงๆเขาอาจจะพูดเรื่องอื่นในแอฟริกา Cup of Nations ด้วย
เราลองคิดตามบริบทนะ ซาร่าเป็นยอดแข้งอยู่ตอนนี้
อ่า
แล้วก็มาจากแอฟริกาเหมือนกับเอโต้
ใช่
ใช่
ถูกไหมครับเขาอาจจะไปถามเอโต้ว่าเฮ้ยในฐานะที่แบบซาร่าก็เป็นคนทวีปแอฟริกาเหมือนคุณเนี่ยแล้วคุณเคยเล่นในสเปนมาก่อนเนี่ย
คิดว่าที่ไหน
เออ
ถ้าในอนาคตถ้าซาร่าย้ายไปสเปนขึ้นมาเหมาะทีมไหน
เหมาะ
หรือว่าก็ถามตรงๆเลยก็ได้อะถ้าเกิดจะไปสเปนอ่ะบาร์ซ่าใช่เมื่อกี้เขาพูดถึงบาร์ซ่ากับมาดริดใช่ไหม
เออ ใช่ครับ
อืม
ผมว่าคำถามจริงๆอาจจะถามอย่างนี้
จีสองทีมมัน
ใช่
เนี่ย
ต้องเลือกสักทีมแหละวะ
สองทีมนี้เหมาะกับใคร
ถ้าไปสเปนในอนาคตอ่ะสองทีมเนี้ย
อ่ะ
อ้าวแล้วคิดดูเอโต้อ่ะจะตอบว่าเป็นมาดริดปะล่ะ
อยู่บาร์ซ่า โดนแน่มึง
คือมันถึงขนาดที่ว่าไล่มาดริดไปลงนรกอ่ะตอนที่ได้แชมป์อ่ะ
ใช่ใช่
อืม
คุณคิดว่า <laughs> มันจะเชียร์ให้ไปมาดริดไหมล่ะ
จริงๆจริงๆผมไปอ่านมามันมีอีกท่อนหนึ่งด้วยที่ไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องย้ายทีมแต่เกี่ยวกับเรื่องกับอียิปต์เขามองว่าเหมือนทุกคนไปฝากความหวังไว้ที่ซาร่ามากเกินไป
เออ
อืม
ไม่
อืม
เวลาขึ้นไปโดดขึ้นไปอยู่ข้างบนเนี่ยโดดเดี่ยวไม่มีคนมาช่วยเล่นอะไรแบบเนี้ย
ครับ
คล้ายๆกับกรณีของอาร์เจนตินา
คือ เอโต้เขามองถึงเรื่องอื่นตอบเรื่องอื่นด้วยแต่เรื่องที่ถูกเอาสู่สื่อนำมา พูดมากสุดเอาเรื่องนี้ไงเรื่องนี้มันขายได้
เป็นประเด็นใช่ไหม
อืม
โอ้โห
มีคนบอกว่าเรื่องไร้สาระเอามาเล่าทำไมอันนี้คือหัวใหญ่สุดของข่าวลิเวอร์พูลวันนี้เลยครับ
นะครับ เออ
เออ
ของสื่ออังกฤษเลยครับ
ก็ใหญ่สุดแล้วของลิเวอร์พูลครับ
อืม
ถูกครับ
เป็นข่าวใหญ่สุดเลย
มันก็ไม่ใช่ว่าจะมีข่าวแบบ ที่เราต้องการในทุกๆวันบางวันมันก็มีลักษณะแบบนี้บ้าง
อืม
แล้วเราเอามาเล่าอ่ะเราก็อธิบายด้วยว่าจริงๆบริบทมันเป็นยัง
นี่ไง
ใช่
ไง
ผมก็อธิบายให้ฟังนี่ไง
เอามาวิเคราะห์ว่าเฮ้ยมันเอโต้เขาออกมาชักจูงจริงๆหรือเปล่าหรือแค่ออกมาแสดงความคิดเห็น
ครับ
เออ
นะครับก็ออกมาวิเคราะห์แต่เอาบอกนะโอกาสจะไปบาร์ซ่าที่แทบเป็นศูนย์เลยนะ
ยากอยู่
สำหรับซาร่า
ยาก
ครับ